กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อมื้อนี้ มาเบิ่งบรรยากาศตอนแลงกันนะพี่น้อง ครั้งแรกที่วันหนึ่งเนาะก่อนหนึ่งวันมาได้ถ่ายไว้นะพี่น้อง วันหนึ่งกลอยเนาะภาษาลาวเนาะภาษา ประมาณนั้นบางบางก็บ่ฮู้คือกัน ตอนนี้นึ่งแล้วแล้วพี่น้อง มาเบิ่งมาสมกันเด้อ มันน่ากินขนาดใด ไป นี่หวานก็คือนึ่งแล้วแหละเด้อพี่น้องสิมาเปิดให้เบิ่งใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้ว โอ้ ก็เป็นตาแซ่บอยู่ได แต่ยังไม่ได้กินเด้อพี่น้องกำลังสิเบิ่งกำลังสิหากันย่อขึ้นตักหม้อ แต่ก็สิลองกินว่าสิกินได้หรือบ่เนาะ กินก็สิกินเบิ่งให้เบิ่งในหัวแล้วพี่น้องกำลังสิลอง อันนี้คือ กลอยเด้อพี่น้องที่เขาขุดตามป่าเนาะแต่เขาเห็น เอ้ยซื้อมาให้พี่น้อง บ่เคยกินนะครั้งแรก อืม มันก็ มันก็แซ่บนะ ซึ่งบ่เคยกินโอ้ย ฮ้อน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  แซ่บนะพี่น้อง แซ่บ แซ่บพี่น้องก่อน เขายังเคยกลอยบ่ แซ่บหลาย บรรยากาศ อยู่เพื่อนอยู่ซ่านคือเก่าเด้อพี่น้อง ช่วงนี้บ่ค่อยลงคลิปเนาะเพราะหมดแต่ยากพี่น้องลกหญ้าอยู่ในสวนเนาะ เป็นจังไดเด้คิดฮอดคิดถึงกันอยู่บ่น้อทางนี้คิดถึงเนาะ พี่น้องเป็ดหวานเลี้ยงไว้เนาะเป็ดไก่ ลองเอิ้นลองดูปิ๊บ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 นานมาแล้วด้าน นาน แม่ งัวกิน งัวจ้ากี่ จ้าไร งัวกินไอ้ตีนงัวดิ ไว้ คือได้มาทิมแล้ว งัวยังกินผาก็ เอาไปซักรถเมย์ไปซักรถเมนก็เมน เอาไปซักรถเมนซื่อๆ ฮะ ไป ไปซักรถไปไปไป บรรยากาศฝนกำลังสิตกนะพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นา เอ้ย อยู่ไฮ่อยู่สวนเนาะ อยู่บ้านคือเก่า พี่ ฝนสิตกแหละ บรรยากาศ ผักบุ้ง อันนี้สวนหวานเนาะ ผักบุ้งก็เริ่มใหญ่เลยเด้อพี่น้อง งานผักหาก็เริ่มขึ้นมาเนาะ ปลูกผักกินเอง เป็ดไก่รอกินหำแล้วบัดนี้ ห้อยห้อยนะหนังบ่แม่ และนี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบใจทุกท่านเด้อที่ติดตามและรับชมเนาะ ขอบคุณขอบใจหลาย สบายดี